สำหรับดาวดวงแรกนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับหนึ่งในสามดาวตรีเทพที่จะเปลี่ยนราศีในเดือนพฤษภาคมนะครับก็คือพระราหูนั่นเองครับพระราหูนั้นนะครับปกติอย่างที่ย้ำว่าหนึ่งปีครึ่งเนี่ยจะย้ายราศีกันหนึ่งครั้งนะครับในครั้งนี้นะครับพระราหูเนี่ยนะครับจะมีการเปลี่ยนราศีนะครับเข้าสู่ราศีกุมนะครับและราศีสิงห์นะครับโดยเจ้าภาพจริงๆของงานนี้เนี่ยนะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นเองนะครับข้อดีอย่างแรกนะครับก็คือว่าราศีกุมเนี่ยนะครับเป็นราศีที่ค่อนข้างจะมีความเป็นมิตรกับพระราหูนะครับสาเหตุที่หนึ่งก็คือว่าคุณเองเนี่ยนะครับมีพระราหูเป็นดาวประจำตัวนะครับเปรียบเสมือนว่าพระราหูเนี่ยโคจรกลับมาบ้านเกิดตัวเองนะครับดังนั้นพอพระราหูเป็นดาวประจำตัวของเราเนี่ยนะครับการที่ดวงดาวกลับมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าทำให้ผู้ที่เกิดในราศีกุมเนี่ยมีพลังในทางที่เป็นบวกเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับนั้นอย่าไปตกตกใจนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะเห็นพระราหูเนี่ยดูเป็นยักษ์ดูเป็นอะไรที่น่ากังวลนะครับแต่ว่าโลกในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับพระราหูไม่ใช่ดวงดาวที่น่ากังวลอีกต่อไปนะครับโดยเฉพาะยิ่งกับผู้ที่เกิดในราศีกุมนะครับต้องย้ำว่าในวันที่ห้าพฤษภาคมนะครับตั้งแต่พระราหูย้ายเข้ามาเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าชาวราศีกุมเนี่ยจะเป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับไปในทิศทางที่ดีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับบวกกับดาวตรีเทพดวงอื่นๆที่มีการขยับปรับเปลี่ยนอย่าลืมนะครับว่าราศีกุมเนี่ยนอกจากพระราหูจะย้ายเข้ามาแล้วซึ่งเป็นผลดีนะครับดาวเสาร์ซึ่งอาจจะแบบเป็นดาวแห่งการเจ็บป่วยไม่สบายเรื่องเครียดๆเนี่ยก็จะย้ายออกจากดวงของคุณไปด้วยนะครับแถมดาวพฤหัสนะครับส่งผลนะครับในจังหวะมุมที่เรียกว่าอาจจะเป็นการตรีโกณนะครับเป็นการทำมุมที่ดีนะครับสำหรับราศีกุมเนี่ยหมายถึงเรื่องของการขยับขยายการลงทุนการทำอะไรใหม่ๆนะครับมีเงินทองไหลมาเทมานะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการเสี่ยงนะพระราหูต้องบอกว่าถ้าเกิดใครบูชาดีๆนะครับจะเป็นราศีที่มีโชคลาภนะครับมีเงินก้อนนะครับมีโอกาสมีโชคทางด้านการเงินที่ดีเข้ามานะครับแต่ว่าก็ฝากนิดนึงนะครับว่าด้วยความที่ราหูก็อาจจะเป็นดาวที่ยังแรงหน่อยมันอาจจะส่งผลดีแหละครับงานรุ่งเดินทางเยอะงานออนไลน์ดีต่างประเทศดีค้าขายคึกคักการงานขยับขยายก็จริงแต่ว่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่ประมาทไม่ได้นะครับนั้นใครที่เกิดราศีกุมก็หมั่นดูแลตัวเองจะเป็นช่วงปีที่คุณดูแลเอาใจใส่ในการออกกำลังอย่างเต็มที่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดพลังงานที่เป็นบวกกับพระราหูที่เข้ามาสู่ดวงชะตาของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ และอีกหนึ่งราศีนะครับอย่างที่บอกก็คือว่าราศีสิงห์นะครับเป็นราศีที่ได้รับผลของการเปลี่ยนแปลงพระราหูในครั้งนี้ด้วยอาจจะไม่ใช่เจ้าภาพหลักนะครับแต่ก็เป็นราศีที่มีผลนะครับข่าวดีอย่างหนึ่งก็คือว่าราศีสิงห์เนี่ยไม่ค่อยถูกกับดาวเสาร์เท่าไหร่นะครับก่อนหน้านี้ดาวเสาร์อยู่กับเรามาสองปีกว่านะครับออกไปแล้วนะครับก็ถือว่าอะไรที่เป็นเรื่องเครียดๆเรื่องแย่ๆเนี่ยก็จะลดน้อยลงนะครับพระราหูเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็ส่งผลนะครับทำให้การเจรจาการติดต่อในเรื่องของงานจะส่งผลดีนะครับคุณอาจจะมีโอกาสเขาเรียกว่าสังคมใหม่นะครับมีการเปิดโลกในการทำงานในแบบใหม่ๆนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับในเรื่องของการมีคู่ค้ามีลูกค้าที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศอาชีพที่เป็นการส่งออกค้าขายทั้งหลายเนี่ยจะยิ่งส่งผลดีนะครับแถมพอดวงดาวตรีเทพดวงอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสดาวเสาร์ย้ายไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กลายเป็นสิ่งที่ส่งผลดีสำหรับราศีสิงห์ด้วยนะครับเช่นหนึ่งเรื่องโชคลาภนะครับเป็นราศีที่มีโอกาสนะครับถูกรางวัลได้โชคได้อะไรแบบไม่ไม่คาดฝันนะครับอันที่สองนะครับก็คืออะไรที่เป็นแบบอุปสรรคศัตรูปัญหานะครับคนที่เขาไม่ค่อยชอบหน้าคุณเลยแบบนี้เขาอาจจะแพ้ภัยตัวเองไปราศีสิงห์เนี่ยไม่ต้องมายุ่งอะไรศัตรูทำอะไรเราไม่ได้นะครับนั้นจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของพระราหูหรือดาวตรีเทพทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในเดือนนี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นปัจจัยที่เป็นบวกสำหรับชาวราศีสิงห์ฝากเตือนนิดหน่อยครับก็คือคุณมีโอกาสได้เจอสังคมเจออะไรใหม่ๆเยอะนะครับจะเซ็นสัญญานะครับจะร่วมหุ้นจะทำธุรกรรมอะไรใครเนี่ยดูแลตรวจสอบนิดหนึ่งนะครับดวงมันอาจจะมีประเด็นในเรื่องของสัญญาที่ผิดพลาดได้นะครับหรือในเรื่องของความรักนะครับราศีสิงห์ก็ต้องมีสติให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าดวงดาวที่เข้ามาเนี่ยบางทีมันทำให้เราอาจจะทุ่มเทจริงจังนะครับหรือว่าบางทีเจอกับคนที่เขาไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับเราเขาอาจจะมีเจ้าของมาแล้วนะครับหรือว่ายังไม่เลิกกับแฟนมีความไม่ชัดเจนอะไรในเรื่องความรักเนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับก็ต้องฝากย้ำนะครับว่าทั้งราศีกุมและราศีสิงห์นะครับจริงๆต้องบอกว่าพระราหูเข้ารอบนี้เนี่ยไม่ได้ดูน่ากังวลเท่าไหร่นะครับแต่ก็อย่าไปประมาทนะครับหรือถ้าเกิดใครที่อยากจะมาสวดมนต์ด้วยกันนะครับผมก็มีการจัดในเรื่องของการสวดมนต์นะครับเป็นการสวดนพเคราะห์นะครับจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะดาวอะไรเข้าเนี่ยก็ได้หมดเลยเพราะนพเคราะห์เนี่ยคือดวงดาวทั้งเก้าดวงหนึ่งในนั้นก็มีพระราหูอยู่ด้วยนะครับก็สามารถมาร่วมพิธีได้นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในวันที่ห้าพฤษภาคมเป็นวันที่พระราหูย้ายราศีนั่นเองครับ